เพิ่มประสิทธิภาพให้กับธุรกิจของคุณ ด้วยเครื่องไวคัทโมเดล DK7725ZF สามารถตัดชิ้นงานได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ไม่ว่าจะงานเล็กหรืองานใหญ่ เป็นการทำงานด้วยระบบลวดวน ทำให้ประหยัดค่าใช้จ่าย ไม่เปลืองเหมือนลวดทองเหลืองที่ใช้แล้วทิ้งไป มีความเร็วอัตราป้อนลวดอยู่ที่ 11,400 มิลลิเมตรต่อวินาที ง่ายต่อการควบคุมด้วยระบบ Windows สามารถตัดตามแบบที่เขียนไว้ในโปรแกรมได้ตามต้องการ และรองรับไฟล์ AutoCAD เครื่องนี้เป็นเครื่องรุ่นใหม่ สามารถตัดได้ 3 คัท ทำให้หัวชิ้นงานมีความเรียบผิวที่ดีขึ้น โดยมีค่า RA อยู่ที่ 2.5 ไมครอน ตัด taper ได้สูงสุดบวกลบ 6 องศา ต่อระยะ 100 มิลลิเมตร ขนาดโต๊ะอยู่ที่ 450 คูณ 640 มิลลิเมตร โต๊ะงานเคลื่อนที่แกน x 250 มิลลิเมตร แกน y 320 มิลลิเมตร ความเร็วสูงสุดในการตัดมากกว่า 200 ตารางมิลลิเมตรต่อนาที diameter ของลวดวนอยู่ที่ 0.18 ถึง 0.25 มิลลิเมตร ความแม่นยำ 15 ไมครอน อยู่ที่ความสูงของชิ้นงาน 50 มิลลิเมตร กำลังไฟฟ้าทำงานสูงสุด 12 แอมป์ รับน้ำหนักได้ถึง 400 กิโลกรัม ตัดชิ้นงานด้วยความรวดเร็ว และแม่นยำ ด้วยเครื่องไวคัทของ IDDA เพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตของคุณ มั่นใจในคุณภาพ มั่นใจในบริการ ให้ IDDA ได้เป็นส่วนหนึ่งในการดูแลธุรกิจของคุณนะคะ